ครับส่วนคลิปสุดท้ายนะครับก็จะให้ท่านก็ไปดูว่า ท่านดูอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีหลังจากที่ เข้าไปชมแล้วก็จะดูว่า แต่ละโรงส่งเข้ามา กี่รายการนะครับ แต่ละโรงสี่รายการแล้วก็ แข่งแต่ละประเภทเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นก็คือสถิติของการ ผลการแข่งขันนะครับก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับว่าโรงเรียนได้เหรียญทองกี่เหรียญเหรียญเงินกี่เหรียญกี่เหรียญนะครับ ก็จะมีให้ท่านดูในหน้าแดชบอร์ดนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็ดูรายการแข่งขันศิลปหัตถกรรมลองไปตรวจสอบดูนะครับว่า มันมีรายการอะไรบ้าง มีรายการอะไรบ้าง นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ มีรายการได้บ้างอยู่ระดับไหนนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้ตามช่วงชั้น ตามช่วงชั้นเช่นสมมติอยากจะดูป สี่ถึงป หกเนี่ยมีอะไรบ้างก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะออกมา แล้วท่านจะกรองได้อีกนะถ้าสมมติจะดูเฉพาะการงานอาชีพ มีอะไรบ้าง ก็กรองลงมาเหลือพวกนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับวิธีดูนะครับโดยท่านคลิกเลือกแล้วก็ apply มันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเข้าไปดูรายการแข่งขัน แล้วก็อีกการสองอันอย่างที่บอกก็คือ รายการที่เราได้เป็นตัวแทนโดยไม่มีคู่แข่งแล้วก็รายการที่โรงเรียนอื่นๆยังไม่ได้ส่งเข้ามา ก็ดูได้จากตรงนี้สองเมนูนี้ นะครับเมนูไม่ซับซ้อน สอง สามราย สาม สี่ รายการนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ